ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่ที่ช่องช่างบรีสโดนไม่ใช่น้อยนะครับ มื้อนี้ก็ต่อ จากคลิปที่แล้วที่ตั้งคาดให้เบิ่งนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับเวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับ ติดซาเล้ง คือว่าพะไงเลาเอามาให้เบิ่งเนาะครับ ตรงที่ว่ามัน มัน เนี่ย กำลังอัดบ่มีนะครับ สภาพรถก็บ่ล้างจักเที่ยละคือเก่าตาม แบบนั้นเลย ที่คันจอดไปสามปีนะครับ หนึ่ง ก่อนจะมาเบิ่งตรงที่ว่ามันบ่มีกำลังอัดเนาะครับ เราต้องเบิ่งวาล์ว เช็ควาล์วก่อนนะครับเช็ควาล์ว เบิ่งว่าวาล์วมันกดบ่ตั้งวาล์วกดบ่ครับ เราก็มาเช็คเบิ่ง เช็คเบิ่ง เช็คเบิ่งนะครับขันออกสองตัวน็อตเบอร์แปดนะครับประมาณเบอร์แปด ขันออกสองตัว ไอ ดี ไอ เสียเนาะครับ คายตัวเบิ่งมาร์กตัวที่ออกนะครับ เนี่ยก็ น็อต ข้อเหวี่ยงนะครับน็อตเบอร์สิบสี่นะครับขันออกแล้วก็ฝาตัวนี้แล้วก็เบิ่งมาร์ก แล้วก็มาเบิ่งวาล์วอันดับแรกนะครับเบิ่งวาล์วก่อนว่าตั้งวาล์วชิดบ่ ถ้า ตั้งวาล์วชิดเราก็ลองตั้งวาล์วใหม่นะครับ ถ้า ตั้งวาล์วใหม่แล้ว ถ้ายัง แบบว่ามัน กำลังอัดยังบ่มีอยู่เราก็ลอง เบิ่งลูกสูบนะครับ เบิ่งลูกสูบเบิ่งแหวนทุกอย่างของมันว่า มัน ยังดีบ่หรือหลวมเกินไปเนาะครับมันอาจจะเฮ็ดให้บ่มีกำลังอัดได้เนาะครับรถก็บ่ติดได้เนาะครับ สาม แล้วก็มาเบิ่งวาล์วคือเก่านะครับ ว่าวาล์วรั่วบ่ วาล์วจมบ่ จั่งซี้เนาะครับรถมันจะบ่มีกำลังอัดเนาะครับ ก็คืออย่างอยู่ในกระบอกน้ำ ถ้ามันมีหม้องใดหม้องมันฟิวมันก็ออกได้เร็วนะครับ ลมมันก็ออกได้เร็วมันก็บ่มีการปะทะกัน แบบว่ากำลังอัด รีดกำลังอัดให้มันจุดระเบิดเนาะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ขอตัดไปตอนที่ผมตั้งวาล์วเลยครับ ตั้งวาล์วก็ขอ พอดีถ่ายคนเดียว ขอต่อยนะครับ <laughs> บ่ต้องถามจุดต้นเหตุ <laughs> เบิ่งครับ หมุนได้เด้อเนี่ยตัวเนี้ย อันนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนี่ยหมุนอยู่เด้ เบิ่งโซ่เลารีบแล้วเด้อเบิ่งโซ่เลารีบนั่น <laughs> นิ่งนิ่ง เบิ่งเอาคิดเอาแล้วบัดนี้
เสารั้วเสาบ้านวันนี้พี่น้องไม่ต้องกังวล
งานงอกอีกแล้วครับผม
หนึ่งซองนี้ผสมำหนึ่งลิตรฉีดพ่นเทราดได้ผลดียาฆ่า
กระถาเบิ่งเอาตอนนี้ละ
วันนี้จำหน่ายพี่น้องซองละ
ตอนในพามานี่จะเป็นหยังถ้าเบิ่งเอา
หรือต้องการอยากจะได้ยาฆ่ามดนะครับ
ตัดไปเลยตัดไปเลย
ผงโรยซองละยี่สิบบาท
อะไรเนาะครับก็เห็นแล้วจุดเกิดเหตุบ่ต้องเว้ามาก เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆนี่นี่นี่ ตรงโซน้อยนะเห็นบ่ <laughs> โซน้อยมันตกก็เพราะมันนั่น นี่ล่ะเบิ่งง่ายๆโลดจุดสังเกตเนาะ คันมัน คันมันสตาร์ทแบบลุยๆนี่อย่าลืมมาเบิ่งโซน้อยนำนะครับ นี่เห็นว่ามันตกเนี่ย ตกเด้โซน้อยตก นี่ล่ะ เบิ่งเอานี่ โซน้อยตก ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็มาเต็มแล้ว เอาละเดี๋ยวจะถอด ซุมเสียฝาให้เบิ่งพร้อม ขอต่อต่อไปเลยเนาะครับ ต่อเลยเนาะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าจะถอดเนาะครับ ตอนนี้อาจจะมี ก็คันอาจจะมีเสียงรบกวนขออภัยนำนำเนาะครับ ตอนนี้ก็ผ้านี่ประมาณนี้เนาะครับลูกสูบก็บ่หลวมครับลูกสูบบ่หลวม เพราะมันเป็นแค่รถ ลูกเดิมนะครับลูกเดิมออกมาจากโรงงานนี่จะหลวมยากเนาะครับ ก็ที่ถ่ายเบิ่งก็โซ่น้อยตกแล้วครับผมก็จะถอดโซ่น้อยออกโซ่น้อยตัวนี้ออกนะครับ ไขขันน็อตเบอร์สิบสองตัวนะครับตัวล็อกตัวล็อกโซ่กับสะพานโซ่มันนะครับตัวเข่งโซ่มันน่ะตัวเน็กโซ่ลงให้มันแข็งนะครับตัวนี้ นี่โซ่น้อยมันนะครับตัวนี้ละตกครับ ผมจะทำการถอด แล้วมันก็มีปัญหาว่าวหัวนะครับว่าวเสียหัวนะครับ ว่าวเสียตัวนี้มันหัว แล้วผมก็ทำการบดไปแล้ว ไอเสียหัวไอดีบ่ปานใดครับ ไอดีบ่หัวนะครับแต่ไอเสียนี่เทปึ๊บซึมเลยเนาะครับ ห้ามปล่อยเด้อครับคันคันมันรั่วแล้วเราไปฝืนปล่อยแล้วรถมันจะบ่มีกำลังอัด หนึ่งเฮ็ดให้สตาร์ทยากสองบ่มีแรงนะครับ บ่มีแรงขับเคลื่อนของรถนะครับ เพราะ คันมันรั่วไปแล้วก็คือว่ามัน มันก็กำลังอัดมันบ่ได้นะครับมันจะออกเบิดเลยลมเนาะครับเพราะมันมีช่องฟิวส์ของมันเนาะครับ มันก็บ่แรง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะทำการประกอบเลยนะครับ อันนี้ ขอตัวถอดตัวนี้ก่อนนะครับสักคราวเพราะถ่ายคนเดียวอาจจะบ่ ให้ไผเบิ่งนะครับ คันถ่ายสองคนก็คืออยู่อันนี้ถ่ายคนเดียวนะครับมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งถ่ายเนาะ ขอตัดไว้ตอนถอดแล้วก็ใส่โซ่น้อยเลยเนาะครับ เลยเนาะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปเมื่อกี้เนาะครับ เนี่ยของใหม่นะครับ โซ่น้อยเนาะ ของใหม่ กล้องอาจจะบ่โฟกัสครับ ขออภัยครับ พอถ่ายทางแบบว่ามันสะท้อนแสงนะครับ กล้องอาจจะบ่โฟกัส ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนโซ่น้อยแล้วก็สะพานมันพร้อมนะครับ สะพานของใหม่ โซ่น้อยอันเก่ากับตัวนี้นะครับ คันมันย่านแบบรถโดนใส่โดนแล้วนะครับเราก็เลยทำการเปลี่ยนแบบนี้เลย นี่ผมจะเน้นเป็นของศูนย์นะครับ แต่บ่รู้ว่าเกรดใดนะครับ กับตัว ตึงเคงโซ่นะครับ ตัวดันกดโซ่นะครับ ของ Honda กันครับ อาจจะเป็นของ standard ก็ได้ครับ โซ่ก็คือกันเนาะครับ เนี่ยของ Honda ประเกณฑ์ก็ประมาณแปดสิบ หกสิบหรือสามสิบบาทนะครับ ประเกณฑ์ครับ ประมาณนี้ วันนี้ผมก็ใส่ล้อแม่เหล็กนะครับ ใส่ล้อแม่เหล็กประกอบเสียประกอบฝาเข้าไป เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนตั้งมาร์กให้เบิ่งนะครับ ตอนตั้งมาร์กให้เบิ่งครับ ยังไงถ่ายนะครับ ตอน นี้เดี๋ยวก็ถือว่าโดนเกินไปนะครับถ้าใส่ล้อแม่เหล็กนะครับ ก็ตัดไว้ตอนตั้งมาร์กที่คันน็อตเลยนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ตั้งมาร์กให้เบิ่งนะครับ รถก็เป็นที่เซ็ตที่เรียบร้อยนะครับ เอาพอขี่เนาะครับ แต่ว่าเดี๋ยวบ่มีงบหลายนะครับ เพราะมันรถเก่าแล้วพอขี่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รถสภาพรถนะครับ อีกหน่อยเราก็จะไปยก ขึ้นซาเล้งนะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วร้อยยี่สิบห้านะครับ อาการแบบว่าสตาร์ทหลุยนะครับ โซ่น้อยตกนะครับ เราก็ทำการแก้ไป แล้ว เอาพอขี่ได้นะครับ ลูกค้าบอกว่างบไม่เยอะ เอาธรรมดาไปก่อน ตอนแรกมันมีควนออกนะครับ เราก็ทำการแก้ไปแล้ว คลิปนี้อาจจะไม่มีหยังมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่ช่องช่างบรีสโดนไม่ใช่น้อยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ